เปิดคลิปเปิดภาพพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ะ ป้าเด้อ ต้มหม้อเฮ็ด กำลังสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ เด้อ ผุดบัวบัวบัวอยู่ มื้อนี้ก็ออกมาทางนาน้องวินเนอร์พี่น้องเอ้ย มาซอยงานเพิ่น นี่ก็นึ่งลูกชิ้นให้เด็กน้อยกิน มาซอยงานวันเกิดน้องวินเนอร์เนาะพี่น้องเนาะ เด็กน้อยก็เสียงวนๆ กันอยู่ มาเด้อ อยู่ทางนาแม่ตุ้ยพี่น้อง พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีและสวัสดีก่อนเด้อ เนาะ บัดทุกผู้ทุกคนเนาะ หมูแม่ครัวให้น้ำข้าวปุ้น ปลาเถอะ
ใส่ตะแกรงจุ่มนี่ก่อน
ปลาไปดึกได้
มานี่นะตะแกรง
เนอะ ปลา เห็นน้ำข้าวปุ้นกับ จ้า สบายดีเด้อแม่ครัวเด้อ
สบายดี นี่เห็นบ่
ปลา น่ากินแท้เด้
น่ากิน น่ากิน
ใส่เต็มที่เนาะ
เต็มที่เลย
อะไรเฮ้ย เดือบได้ข้างนี่เฮ้ย เดียบตาเวนจ้ะ คนงามๆ ก็จนบ่งามเนาะ ว้าย จะนั่นแหละแนวมันสิแซ่บนะป้าโอม นั่นแหละมันสิแซ่บตัวนั่นแหละ ว่ากะกึบเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เนาะ ดีแต่มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวโจ๊ะก่อนมื้อนี้ ข้าวเปียก มากินก่อนมื้อนี้ เมื่อย เอาเหื่อเอาแฮงไปเกี่ยวข้าวก่อน มากินวันเกิดน้องวินเนอร์ก่อน เอาบอกน้องนิวว่านี่ได้ บอกพ่อตัวซื้อมาหลายๆ เลิกช่วงนี้เขาหิวเขาเกี่ยวข้าว เอ้า เกี่ยวข้าวไม่เมื่อยอ่ะ ช่วงนี้เขากินหลายได้นิวเอ้ย เอาเพิ่นลูกเพิ่นก็มาเข้าโรงเรียนก็มากินนำแม่ตุ้ยคู่มื้อนี่แหละ เออ สบายดีเด้อแม่ตุ้ยเด้อ บ่ได้มาแต่เฮิงเด้อ ยากเกี่ยวข้าวแม่ตุ้ยเอ้ย เกี่ยวข้าวตากฝนซุมื้อ
แม่นอยู่ อันนี้ได้บ่ได้
เกี่ยวนะบ่ เกี่ยวแล้วสิเจ้านะ
แม่ตุ้ยก็ถามหาอยู่คู่มื้อ
สิเจ้าเกี่ยวแล้วบ่
เกี่ยว เกี่ยวคือกัน
เฮ็ดนาสองเทื่อ
โอ้ย สิได้เฮ็ดนาสอง ป้า เฮาออกไปพึ่งแล้วแตกงอกก็ได้ คือแตกไวแท้นะ
ใช่ว่าบอกป้าเมื่อถามแต่หน้าแข้งอยู่ทางนั้นว่าอยากเฮ็ดนาสองเทื่อ เฮ็ดตัวแล้วบัด
สิได้เฮ็ดนาสมใจแล้วบัดนี้เนาะ สองมื้อแล้วเฮาออกไปพึ่งอันรุ่นมื้ออันฝนตกแฮงๆ นะ
ตึงนะ
แตกงอกแล้วมาพึ่งโดดแตกงอก อ้าว สิได้
เฮ้ย หมา
ไป เอา ได้ลูกแล้วบ่จอยแห่นี่
ได้แล้ว
บ่เอาแล้ว เฮาเมื่อยแล้ว น้ำหมามันเลี้ยงใหญ่แล้ว มันตายแล้ว เฮาโดดเมื่อยตัวนี้ละ ก็ที่แรกคิดอยากเลี้ยงอยู่แล้ว บัดนี้เลี้ยงซะมันมีแล้วพ่อว่ะ
ไม่ต้องเอาหมอนั่นน่ะ
ใช้ได้ใช้นี่ฮะ
เฮ้ยบอกเพิ่มอีกบ่ปีนี่
แน่น่ะพักบ่ทันได้พ่อบ่ซะ
ใส่โดด ใส่
เอาอีกบ่
มันเดือกินพุ่น
เออมันเหงื่อลายเนาะมันจังแซ่บ
บ่อ้วนอามาอยู่ปลูกข้างนี่แม่ให้แม่ตุ้ยปลูก
เออจะไปปลูก
แบบว่าให้เราปลูกอยู่
แม่นแล้ว
ของเมื่อว่ากะว่าบ่ทันอยู่แล้วว่ะ
ป้า เฮาปลูกอะเวลาอะไรหัวคาเจ้าเอาให้นะ เจ้าบอกว่าเอาขี้ตมเดือนแล้วโพะเฮาก็โพะอยู่บ่เห็นจะได้นะ
บ่นะฮะสิลงไปปลูกนี่บัดนี้
อืม
ฮะสิลงไปปลูกอยู่บนให้แม่
แม่ว่าเมื่อก็เขาเฮ็
ป้า
น้องนิวไปปลูก
ดแล้วแหละว่ะเมื่อให้เราปลูกว่ะ
มันถามว่าเอามีเอาข้าง
แม่ยื่นให้หลานแน่ให้เรามันนั่งกินนี่นะมานั่งกินน้ำตุ้ยนี่ลูก
ใคร
ยังหิวข้าวเลยน้องเอ๋ยหิวข้าว
กินนะ บอกเอามา ป้าพวงบอกป้าพวงบอกกินน้ำบอกเขานะ
เอาเนี่ย
เอาลูกสิกินข้าวกับหยังสิลูก
กินข้าวกับยังถ้ากินลูกชิ้นบ่
ได้มาลูก
กำลังหนึ่ง
ถ้ากินลูกชิ้นจังหน่อยเนาะเนาะ
ถ้ากินข้าวปุ้นมาแล้วนะนางเดี๋ยวจะอิ่ม
ยังบ่แล้วลูกล่ะกินปลาก่อนเนาะลูกเนาะ
มันลงเลยนับมาเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวจะอิ่มก่อน
กินข้าวกับปลาก่อนเนาะ
นับมาลูกนับมา
ลูกสิกินหยังซะลูกบ่มีแนวกิน
นับมาลูก
ใจเย็นลูกใจเย็นใจถ้ากินลูกชิ้นนะลูกเด้อบ่อยากเดี๋ยวลูกอยากลูกมาบอกแม่ใหม่เด้อ
คำอยากก็บอกแม่เจ้าเลยค่ะเด้อ
เอาไว้เอาไว้ลูก เดี๋ยวมันอยากมันบ่นั่นดอก
เฮ้ยกระปุ้นจักโลนี่
คุณเจ้า
ซาโลป้านำ
พอบ่
ซ้ำโอ้ พอแล้วจะบ่พอกะ
แล้วแต่จบงานจบสำนี้ติ
แล้วแต่ จบสำนี้
จบเลยนะ
พออยู่ดอกน้ำบักกะลาย บะอม
เป็นนี้ของเขา
คักแท้นี่
เป็นยังเป็น อันนี้คือแล้วมีเลย
ปลาจักโตเฮ้ย
สองจ้า
กินแล้วเจอให้กินอยู่
มันบ่เป็นหยังมันเป็นหยัง
เจ้าฟ้าเด้อหลาน
ถึงมันตกสองไม้แบบไม้ก็ เขากินกับไอ้เขากินสองคนได้เขาเนี่ย แล้วก็ได้กับเจ้า ถ้ากินไม่ถูกเขากินที่สอง อัน
ทางแม่ครัวก่อน
มีนิ้วว่า เจ้าสิออกมาพี่เอามาพี่แล้วค่อยมาเอา โทรหามาเอา
เอาของว่าสิปลูกจะได้เมื่อพี่เลยแล้วเหรอ
ดีเด้อนะ เอาปีเพิ่มก่อน
ค่อยมาบ้านนี่หมดเลยไม่เกี่ยวข่าวบ่
มาเอาไหม ไม่รู้หรอก
บ้านนี้ดุงหนวดหาไปช่วงเพิ่นว่าว่าอยาก
ลากน้ำ
เมียเพิ่นน่ะว่าอยาก
บอกแม่ก็อยาก
กินเพิ่น
อันนั้นยัง
ให้พัวไปหาก็ว่า
หน่อไม้นะ
ดงพี่ย่านดงพี่บ่กินนะโคตรเอาใส่ว่ะ
ของเฮาหล่นเน่าได้ไหมตุ้ย
ทิมไปแล้ว
ช่างเป็นแท้ให้พิษสูตรบ่นี่เฮาได้หน่อไม้ซื้อซ้ำ
ทิมไปแล้วทิมไปแล้ว เฮ็ดน้องไม่ชื่อแน่ปล่อยนี่ออกมาวานชุดวาน
สิหลายเงินเด้ว่ะ
เห็นมาตอนแรงในหอมาแล้วว่าโทร
หมอตู้มั่วน้ำมันเขาถูกบ่
ผมมาว่าเฮาโทรไปอ้วนมาเอาปลา
เฮาว่ามันเป็นอย่างเด้ก็เน่าอันนี้ว่ะตาย
โทรแล้วชักมันเน่าแล้วว่าคำมันยากพูดอัน เอาอันผู้พาออกไป
เออใครอยู่รอกค่ะ
เฮานั่น
ก็ไม่เนาะมาถึงมาแล้วก็ บอกกันละกาบละกาบแล้วจะทุงไม่เท่าอันที่ลงให้งัวบ้านนี่
เป็นน้ำเลยเปื่อยบ่ได้
ที่แรกของแม่บี้คนว่า
ช่างเป็นแท้ว่ะ
มะนาวใช่ไหม เปิดบ่นี่เปิดอยู่บ่นี่
เปิดอยู่
ไปก็ได้เสยเด้อ
เจียว นี่เจ็ดเขาเจียวมะขามอันนี้เจียวพริกนี่นะ
นักการพระโหสภาพปลูกเอ้ยไป
แม่แน่เรื่องประทับแต่ผม
ใช่หมักนาวเลย ดอกมะนาวไอ้บ่นะ โอ้
ตัวเองเฮ็ดขัวใส่น้ำมันก่อนนะนี่บ่
เป็นอะไร
พ่อบ่พร้อมแดง
ไม่ใช่บักนาวตก
แล้วว่าจะนั่งกับที่มันแช่
เอาเนี่ยพระอุมานั่นเนี่ย
เนี่ย
อะไร
แหละก็ผู้พานะ บ่มาถามไม่ว่า จะนั่งกับพุ่น
น้ำมักทั่วได้เสียบ่ช่วยเสียบ่
ช่วยมันจะ
เนาะ
เหงื่อละลายจนแซ่บ
แม่น
มือบ้านนั่นน่ะของพ่อมูล
ปิดให้ก่อน
ฉันนี่
ใส่น้ำหนาป้าเถอะ มันบ่เผ็ดรอบไหมป้าอม มันสีมันอันนี่ซื้อบ่นี่
บ่ชื่ออยู่
ข่อยต้องคอยย่าง
อ้าวพี่คนที่มาตำใส่นะเฮ้ยนี่พี่น้อง
เอาหนึ่งลูกชิ้นข่อยกะสิสุกไป เป็นอะไร บักพริกเนี่ยอะไร
มันนอนบ่อินไปน้ำรถเลยเหยียบอีกแล้วบอกอยู่
บ่ละคอยย่างอยู่ เอ้า ไผๆกับผักความหวังไว้อยู่นี่ จบนี่คือเมื่อไผเมื่อมัน
ความหวังครั้งสุดท้าย
ความหวังครั้งสุดท้ายเพิ่มบักพริกอีกบ่บะ
โอ้อันนี้หมอน้อยของข่อยต่างหากคุณ
โอ้พิเศษบ่ เพื่อนเด้อพิเศษเด้อ
ข่อยเป็นคนที่
คนหมักเพชรบ่
ก่อน อาวินนะ
บ่เต็มคักเต็มแน่แท้
ให้อีอ้าว
เติมวงอีกแล้ว
ฮะ ใส่ทานอีกบ่เออดุกดิเนาะ
ใส่ตัวนี้แล้วแม่ มีรสชาติเลย
กินแต่มื้ออื่นมื้ออื่นแดดไข่เนาะ
มากระโทษนะ
หมักใส่ใส่ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
ยังฉานี่
น้ำข้าวปุ้นไหน ยังบ่ทันได้เฮ็ด
ยายังไม่ถึงยังไม่ถึง
<laughs> ยังบ่ทันฮอดเวลาแกงกระดูกเหรอ ตอนนี้กำลังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นอยู่ยังบ่ทันได้แกงกระดูกหมู มีทางข้าวปุ้นมีทางกับข้าวกับนั่นแหละเพิ่นว่าน่ะเฮาสิไปนอน เฮาสิเฮ็ดไอ้ไปเป็นอิหยังไปซอยเวียกวันเกิดน้องวินเพิ่นว่าอ้าถ้าอยากมาแต่มื้อวานนี่ได้
ตัวเฮ็ดหยังตัวกระปุ้นนี่ตานั่นก็ได้มาว่ะ
ดึกดีโลได้ดูกะ ฮุบเครื่องฮุบของมาแต่คืนนี่ได้ปะอม <laughs> มาแล้วปุ๊บเมื่อคือเข้าอ่ะนี่
แม่นติ
มันบ่แม่นแล้วอ่ะมันบ่แม่นมื้อ
เพิ่นว่าคนนี้เตรียมเลย
ฮะกระเทียมมันน่ะ เขาฮุบให้ดีๆปะอม
เฮ็ดได้จ้ะ เด้ป้าเรามาเลยนะ ป้ามาเลย
เออแม่มันได้แม่
ปลาน้ำพ่อคุณ ปลาไปผูกงัว คุณปลาคุณงัว
คักตะโคกเล่าแน่นว่าสิออกอยู่
มีได้เฮือนหนึ่งปลานุชซื้อ
สิออกอยู่ มาเลาะขายบ่ปะ
เรามาหลอกขายปลานุชซื้อจำนี่แหละในเฮือน
มันบ่เห็นได้เฮาบ่ได้คอยอยู่เฮือนแต่
แตกมา
บัดถึกเฮาอยู่ก็บ่ได้มาดอกบัดถึกมื้อเฮาบ่อยู่เฮือนน่ะมา
จีนนี่ก็มี
นี่นะ
เฮือนไผก็มี
ฮอดแสนบ่นี่
บ่ฮู้บ่ฮอดดอกนี่เฮือนกระทาก็มี
ตั้งแต่ ยังพันได้หลายคุกใหญ่อยู่
เขาก็มาขายอยู่ถือกลัวได้
เดี๋ยวขายข้าวก่อน
เขาก็จักจังไดเฮ้ยบ่
ข้าวก็จักจังใด เฮียดีรอ
เฮียจังได
อ้าวมันห่าวมันห่าวแล้วมันมาเปียกบัดนี้
โอ้มันหล่น
บน นุกได้ปะโอม
เออ
นุกกระจิบนั่นป๊า
ลงเด้อเหยียบเป็ดนั่นน่ะ
จบ
นึ่งยังฉะนั่นน่ะบ่
บ่ได้อันบ่ได้แห้งกับกู้เลยมื้อนี้
ได้
จบงานในที่ขอบปึ๊บ
เจ๋งเลยงาน
เจ๋งเลย เนี่ยพักเพิ่นกะ
เด้อป้าเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาลงบอลเดียวกันเลยบ่ เอาบอลไผบอลมันรถบ่
เออว่าไผวนมา
เนาะ
เฮ็ดนะ
เออ นี่บ่สิเบิดเลยนะ
เพื่อนซองตะกร้าบ่พักก็สิกินพักแล้วก็อิ่มแน่นี่ ตอนนี้ก็ได้นาที ซีม ซีมซีมก่อนพี่น้องเลยซีมหากำลังเบิดสองถ้วย
เดี๋ยวเบิดเดี๋ยวเฮาน่ะ
ป้าแซ่บแฮงอีดี
แม่เอาย่างแล้วแบบได้นี่
ปนกันลูก
บนปน
หนึ่ง หนึ่ง
เอาเครื่องเฮ้ย
สาม
โอ้ย ซีมแบบสองถ้วยได้ซีมไปซื้อแล้วเนี่ยอ้ามิงใหม่ตกปะ น้อยปิดจะเป็นยังคนเนาะ
ปิดโลดตัวนี้ปิดโลดตัวนี้
อันนั้นลิ้นในครับถอดอันบาอันปักดอกนี่ให้แน่ ใน
ดอกไง
ปิดดอกไผ่ดอกนี่ให้แน่มันแมงใหม่ตก
ตัวนี้ตัวนี้ห้ามตัวนี้
น้ำเหรอ มันถอดรถ
เออโอเคโอเค
ให้มันหนีกันเนาะปะ
หมูไว้มันต้องนั่งปุ่นเบิด
ตกเบิดหาถ้วย
แม่เอาย่างแล้วแบบนี้บ่นี่
ได้เวลาเสิร์ฟแล้ว ได้เวลาเสิร์ฟโอ้คนเสิร์ฟฮะ
ฉันจะกินให้พีแต่มันกินให้พีไม่ได้ไง
ก็มันเต็มแล้วดิ
มันเต็มแล้วฉันกินมาเด็กเงิน
ถ้วยเดียวให้คุณยื้อกันเอง เฮ็ดสองสามถ้วยเนี่ยให้เพิ่นแบ่งกันเองจำจั่วกันเอง
เอาปะ อ่ะบวงหันลืมแล้วมีด
ขึ้นมาเอาเด้อเฮ้ยแบบนี้รักแล้วเด้อ
หลักแล้วแล้วมามานี่ที่ตาเพนนอกมานี่
หลักแล้วแหละปิดไพ่เอาอะไรกินอีกสิ
ปิดไฟเอาได้บอกเพิ่นมาย่อเด้อบัดนี้เด้อสาวนางใช้ บอกเพิ่นมาย่อเด้อบัดนี้
โอ้ยโอ้เมยไม่ขีบทูห่วงกระตักเอาก็ลูก
ใช้
เอาได้เรียบร้อย
มีบ่จะซ่อมเซิมมา
ไม่มี
ไม่
ถ้าเอาห่วงมันเสียเวลาแต่มือก็ล้างแล้วไง
หรอกจ้า เออ เอาทำไปเถอะ
อีกอย่างนะเหนียวด้วย
คนหลายตึกเลย เด็กน้อย
คนมาหลายแล้วบ่ ไผมาก่อนก็เสิร์ฟก่อนไผมาหลังก็เสิร์ฟหลังดิ
ใช่คนที่หลังก็กินก้นหม้อนั่นแหละ จึงได้แซ่บจึงได้เข้มข้นไง
<laughs> ก้นหม้อแห้งอร่อย
เออเข้มข้นไง
เอากระโตกกระแตใส่อีกบ่
ใช่
ความละใหญ่ฉันละใส่ของจะหลาย
มีถุงยางไหม
มีสินั่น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 ถุงยางนั่นโอเม
มีอยู่กระโตกหนึ่งได้
กระโตกได้
โยกระลงแบบนี้เลยเหรอเนาะ
ย่อลงแบบสั้นเลยบ่
มือก็ได้ดิ
ตัวจะเอาเป็นผ้าเป็นผ้าเลยบ่
ยายเลยสินะ
เอออันนี้แหละเฮ็ด
เนาะป่ะ
มีความเลิศในนี้
เออเองก็น่าจะทำตั้งนาน
แมนคั่วไมโอ
<laughs> เธอก็ใส่เยอะ อย่าใส่หลายเดี๋ยวมาคู่กัน ลูกชิ้นคือบ่หยิบใส่เลยหลายโอม
ทูอยู่แล้วเขา
ของซีเครต
เออทูอยู่ก่อนเขาเตรียมพวก
<laughs> บ่รู้เรื่องมีแต่อูชูยูอย่างเดียว
อย่างกระโปรงไว้แล้วเนาะปูที่ปลาเออยันมาไพ่ไปหมกคนมา
เดี๋ยวลงไป
ที่อยู่เรียบร้อยเอาลงเออ
มาเป็นเรียบร้อยก็แล้ว
เรียบร้อยมาแล้วย่าหรอกเฮาเลยซีมแล้วกินนี่ปะอม
ซีมแล้วไง
ซีมแล้ว
เนี่ยกินบ่มี
กินก้นหม้อเลยเข้มข้นดี
มาแต่ไปทูยู
ทูยูทูยูหมดแล้วแล้วก็
เจ้าไปรถทูนะ
โอ้ยเอาหมดไทยกินยังบ่พออยู่
มา
หมดไฟเตรียมแล้วโตนแล้วแบบนี้
คุณก็นี่บ่มาพ่อแล้วเหรอ
เพื่อนที่ญาตินะกีฬาญาติมาสูบนดุด
มีแต่ญาติพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะมาครบ มีแต่ ญาติพี่น้องมา ร่วมงานวันเกิดน้องวินเนอร์พี่น้องเลย ไปนั่งดีลูกเขานั่งในผม เตรียมอยู่
เขาแม่ พ่วงบอก
เรีย
ให้เพื่อนจ้ะ เพื่อน
เอื้อยใช่เอื้อยนั่น
เอิ้นหมูมันแม่
นิ้วมาแม่ลูก
นั่งดีๆลูก
เฮ้ยมาเด้อ
เนี่ยเราสิเป่าเค้กได้นะสิเป่าเค้กได้ละ
มา มามาน่ะ มา
อยากจะ
หนึ่งสองสาม To you.
ตบมือลูกตบมือ ตบมือลูก
ได้โมนะโมไปทางไหนเบิดนี่
Happy birthday to you.
เอ๊
อ้าว
ใหญ่ไว้ดูเด้อเป็นคนหูเฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เป่าวันเดียว
เปิด
บอกมาเลย เราส่งไปเด้
เอาใส่หกใส่ห้อยบ่
เออได้ฮุกกันเอาได้ฮุกกันได้ฮุกกันได้ไหม
ใส่ห้อย
ได้ไหม
ไต่มาอีก
ใช้เอื้อยเอื้อยถ้าจะเป่าเด้ทั้งเอื้อยเอื้อยอ้ายถ้าจะเป่าได้ไหมอีก
มาอีกบ่
ไผก็อยากเป่า ได้กับไผเด้
นี่แล้ว
เอาใส่คน ไปไหนไปกินเป่าอีกบ่
เอาอีกกูถ้าได้เป่าก็มีอ้าว
เป่ามันครบบ่
เป่ามันครบ
แม่เนี่ยเราเผื่อจะได้ปาดเค้กมันได้
เอ้ย
น้ำลายเหยแล้วเนี่ย
ได้หน่อย
แม่น
แม่นบ่
จะว่าเราไปรับ
แล้วสูบอย่างอื่นแล้วสูบอย่างอื่น
จะเราไปสูบยากันดิ
คนบ่ได้มีได้
แบบนี้นะกินได้
เป่าของเป่า
แต่งตัวลงมาตัดหญ้าได้นี่มันก็เสียแล้วข่อย
เอาแม่
แจกใหม่
แม่ลูก
อันไหนมานี่
จักชิแนมไปจักชิแนมไปทางไหนเราอะ
เอาเสื้อเป่าวันนี้เสื้อ
เจ้าของงานตื่นเต้นโพด
มาตาเป่าวันนี้ตา
เด้ดิ เป่าอ่ะเป่าอ่ะอายาอยากขึ้นหนามูดแท้ อายาเราใช้ยาค่ะเป่าก็ยา เราอยากเลยประจักษ์อดีเนาะเราบ่อยากเป่าเราอยากกินเค้กแล้ว
ตายแล้วคนเป่าเค้กอะ จะคิดแบบนี้นะ จะคิดรอดหรือพอแล้ว ยันเป็นยังมันอยู่ ปวดนะเอ้ย มันกูยันเป็นไงมันตายแบบนี้ บ่แม่นยายบ่แม่นหรอกติ เป็นไงซูเปอร์แมน
เกิดไม่ได้เกิดไม่เกิดไม่
อ่า
เกิดไม่ด้วยไอ้ตาเป็นซูเปอร์แมน
เมื่อย
แต่ว่ามีคนเลยดึงเบิ่งแน่
เอาใหญ่เราเบิดเลยเราใหญ่ไปแล้วใหญ่ไปแล้วใหญ่ไปแล้ว
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
มีใหญ่มีใหญ่
ใหญ่หมดแล้ว
พอจังหน้าหมดกูอยู่อยู่แล้ว
ปล่อยง่ายหมดเลยติ
บ่เป็นหยังดอก มีใยให้ซุมื้ออยู่มื้อนี้เนาะ
บ่มีใย
ตายโลด บัดนี้มีอยู่เท่าใด
โอ้ย เฮ้ย
26,000 เอาให้หมดเลย ปั๊บ 10
โอ้ย เอาผูกโชว์ก็อันนั้นนะ อันหกมันน่ะนะ ว่าซะทุกคนเนาะ
เอาตัวนี้
เอาปลายแล้วเนาะ
เอาปลายแล้วนะ
เจ้าสิเอาเท่าใดลูก หายายกันนะ
ตา
เรื่องโลกทาน
เออ
ใช้บ่วงอ่ะ บ่วงอ่ะ
ไผ่ ไผ่บ่ได้เป่าบ่ แล้วใจเอื้อยจะไปทางใด
จักที่ใด ผูกได้บิ เอ้า
วิน ได้หลายให้ลูก
เสิร์ฟเลย พร้อมเลยเนาะ ทางแม่ครัวเฮาเตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟ ไป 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 ใส่เลย ไป เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะประมาณส่ำนี้กันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่น้องวิสิไปหายายก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไป ไป เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ แผนกขายข้าวปุ้นก็จะแม่นได้ขายดี ขายอยู่ไวๆ ตักก็บ่ทัน
บ่เห็นบ่ อีตาโดดนั่นมาก็จนลืมเอาเงินไปนี่ เว้าเรื่องข้าวปุ้น
ถ้าบ่าถามสอนแน่ก็หายแล้วติ
คำเว้าเรื่องข้าวปุ้นนี่ขายจนลืมเอาเงิน
ถ้าเพิ่นถามโล ถามว่าข้าวปุ้นโลเท่าไหร่ก็ยังถืกฮ้ายวะ ซื้อเด้อเลยก็ยังบ่จัก เพราะว่า
อ้าว ย่านว่า
ย่านว่าเพิ่นขึ้นราคาเลยซะเนาะ
แบบนี้ข่อยตีตายมาหลายคนแล้ว
เออ
ข่อยตีตายมาหลายคนแล้ว
ถามว่ามาซื้อมื้อใดก็ถามมื้อนั้นอยู่ได้ปะ เบิ่งแน่
อันเทื่อมันขึ้น
เนาะ เทื่อมันขึ้นเด้เนาะ ของแต่ละมื้อบ่คือเก่าอะ
เทื่อมันลง จาก 15 เทื่อข่อยละ 12 เอาตะกี้ข่อยซื้อ 12
10,000 ตะกี้เนาะ
เจ้าข่อย 10,000 โลดบัดนี้
คันข่อยไปซื้อห้ำข่อยยังถามคือกัน
จื้อ จื้อ ถ้าเราบอกคำนี้ว่าจะข่อยละ 10,000 เอ้า 15 เอ้า ข่อยถามเจ้าบ่ถาม มันยังบ่เคยซื้อ บอกข่อยซื้อแต่ 10,000 บ่
มาถาม มาซื้อมื้อใดก็ถามกู้เทื่อเพิ่นมา อ้าว บัดถืออันคนหลายๆ นะป้าโอม แบบว่าเพิ่นคนหลายแล้วเพิ่นก็อารมณ์เสียแบบอะไรแบบคนที่ขายดีนี่ก็ ฮะ เขาขายบ่ทันได้ ขายบ่ทันแล้วก็ทำเขาถามสอนแน่ก็ถืกฮ้ายได้
เอาคน 10,000 ถ้าเข้าตะกี้
เออ เขาบางเทื่อก็ ບຶມບຳບຶມບຳຕິ ແຜນກຈົກແຜນກຕັກ จักใกล้สิพอแล้วบ่ ใกล้สิเบิดแล้วได้เฮ้ย น้ำ ตักเบาๆ ได้ติ กระปุ้นยังอีกยังสองถุงบ่ เนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องบีก็ขอโตไปก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ เดี๋ยวไปซอยหมูยอข้าวปุ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น